วันที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้สื่อข่าวรายงานค่ะว่าเมื่อเวลา เก้านาฬิกาที่ศาลอาญากรุงเทพใต้นัดฟังคำพิพากษาในคดีของเบนจาอะปัญ นักกิจกรรมและนักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ถูกฟ้องตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง และพรกฉุกเฉินกรณีปราศัยและอ่านแถลงที่หน้าบริษัทซิโนไทยในระหว่างกิจกรรมคาร์ม็อบใหญ่ไล่ทรราชเมื่อวันที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมาค่ะโดยในคดีนี้มีสมาชิกกลุ่มศูนย์รวมประชาชนปกป้องสถาบันหรือสปปสเป็นผู้ร้องทุกข์กล่าวโทษไว้ที่สน.ทองหล่อเมื่อวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยกล่าวหาจากเนื้อหาคำปราศัยและเนื้อหาในแถลงการของแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมฉบับที่สองเรื่องประกาศเป้าหมายนายทุนขุนศึกศักดินาและการเมืองหลังระบบประยุทธ์ซึ่งศาลชี้จำเลยปราศัยกล่าวชัดเจนว่าเป็นการหมิ่นประมาทล่วงเกินการเบิกความของจำเลยไม่ได้ทำให้เห็นว่ามีเจตนากล่าววิพากษ์วิจารณ์ถึงรัฐบาลอย่างไรโดยศาลพิพากษาผิดมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง จำคุก สาม ปีส่วนข้อหาพรกฉุกเฉินจำคุก หนึ่ง ปีและปรับ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทแต่ศาลให้ลดโทษกึ่งหนึ่งเพราะจำเลยให้การเป็นประโยชน์เหลือจำคุกทั้งสิ้น สอง ปี แปด เดือนปรับ แปดพัน บาทค่ะทั้งนี้ศาลเห็นว่าจำเลยไม่เคยต้องโทษจำคุกมาก่อนและยังอยู่ในระหว่างเรียนปริญญาตรีขณะกระทำผิดมีเพียงอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีเศษถือเป็นการกระทำผิดโดยขาดวุฒิภาวะอยู่ในวิสัยที่จะกลับตัวเป็นพลเมืองดีได้โทษจำคุกจึงให้รอลงอาญาไว้ สอง ปีค่ะ